สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายบ่อฟิชชิ่งครับ เป็นบ่อแถวอำเภอปากเกร็ดครับ เดี๋ยวพิกัดหมายยังไงผมปักหมุดไว้ให้ครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลงไปเมื่อกี้ครับสองคัน ฝนก็ตกตั้งแต่เช้าเลยครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ วันนี้เป็นโปรโมชั่นครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ สองคันหนึ่งร้อยบาท ปลาบ่อนี้ก็ถือว่าเคี่ยวน่าดูครับ ก็เป็นบ่อปราบเซียนเลยครับ ปลาเยอะครับ แต่จะกินเบ็ดยากหน่อย ต้องใช้ฝีมือหน่อยครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ ตอนนี้ก็แปดโมงสามสิบห้านาทีแล้วครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายน เพื่อนนักตกปลาก็เริ่มหนาแน่นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลานิลไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่า ปลานิลครับไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ กินย้อนครับปลานิล มาอีกแต้มแล้วครับ กินทีเผลอครับ พันกันมาครับ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆได้อยู่
ใส่อ้วนเลยครับ คันที่สองครับ มีอาการนะครับ ปลายโน้มแล้วครับ ใส่เท่ากันหมดเลยครับ ใสกำลังดีครับ กินพร้อมกันเลยครับ โอ้ฝนมืดมาอีกแล้วครับ ปลากำลังเข้าเลยครับเมื่อกี้เหมือนเหมือนมีแดดออกหน่อย เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าบ่อจัดโปรโมชั่นคนก็จะเยอะหน่อยเสาร์อาทิตย์ พรุ่งนี้น่าจะเยอะครับ เมื่อกี้มีน้อง ผ่านมาเขาซื้อไส้เดือน เขาบอกว่าไส้เดือนกินดีครับ เขาบอก เดี๋ยวตามลุ้นไปเรื่อยๆครับ เพิ่งผ่านไปได้ สองชั่วโมงครับ ปลาก็ถือว่าตอบสนองดี ส่วนมากปลาจะลอยครับ ช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝนลงเม็ดปลาจะลอยช่วงข้างหน้าครับ พอเวลามันตกใจคนมันก็ ดิ้นน้ำกระจายเลยครับ เหมือน เหมือนบ่อน้ำไม่ค่อยลึกครับ เวลาตีเหยื่อลงไปเหมือนมันจมไว ตรงนั้นก็เป็น หมู่บ้านเอื้ออาทรครับที่มองเห็น น่าจะเป็นวัดกู้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ส่วนนี้เป็นนวลจันทร์ครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมา กินห่างครับเงียบ ปลาเพิ่งเริ่มมากินช่วงบ่ายสองครับ เริ่มมีนานาได้ตัวกัน เริ่มมีตัวเข้ามาแล้วครับ ใช่ปลานิลเหรอเนี่ยนั่นนวลจันทร์หรือเปล่า ทำไมมันแรงผิดปกติ นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ นวลจันทร์ ตัวนี้ใหญ่กว่าทุกตัวอยู่ ใส่โอเคเลยครับ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันเลยครับ ก็ยังมีเพื่อนนักตกปลา ยังเหลืออีกเยอะครับ แถบนั้นก็เยอะครับ ตรงนี้ก็ยังมีนะนะเขาตกหลิวกัน ปลาก็กินเป็นช่วงๆครับ ช่วงบ่ายก็เงียบไปเลย เดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนให้นานาได้รับชม ก็ถือว่า พอมีตัวครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนครับ โอ้นึกว่า ได้นิดเดียวครับก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับ เหมาเหมาครับ สองคันหนึ่งร้อยบาท นวลจันทร์ก็ไซส์สวยครับนวลจันทร์ สามแต้มสี่แต้มครับ ปลานิลก็ สามตัวโลสี่ตัวเอ้ยสามตัวโล สามตัวโลครับประมาณ ไซส์สามตัวโล สามตัวโลสองตัวสองมีสองตัวโลสามตัวโลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ